เอามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับบานนี้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ก็เห็น
ได้หมายเลขห้าค่ะ
รางวัลที่ รางวัลที่
กรรมการออกรางวัลประ
รางวัลหนา
ไปเลยปะ
จำหลักสิบนะคะ
เลขหนาออกไปแล้วครับ
นางสาวธัญรินทร์ธีรากุลพัฒน์ค่ะ
เจ็ดเก้าสี่
ดารานักแสดงนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ศูนย์เจ็ดสาม รางวัล เลขท้าย ห้าหนึ่งหนึ่ง กับสี่หนึ่งสี่ เลขล่างสองเก้า
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เอาจานเอาไปแล้วคลิปนี้
ได้หมายเลขสี่นะคะ
มันแต่ได้สามตัวเหมือนเลขไทย
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะ
สามตัวท้ายเอาไปแล้ว สองใบว่าท่าน
นางสาววราพรสว่างพักนะคะ ผู้แทนแจ้งค่ะ
เอารอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบาทนี่มาลุ้นกันครับ
ผู้แทนภาคประชาชนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ขึ้นเราก็หักออกลูกไปเลย
ต่อไปนะคะได้หมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันค่ะ
หักหักออกไปได้สาม
นายประเสริฐเพชรวงศ์นิติกรชำนาญการกองการพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลางเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ขึ้นธกสก็ได้จาน ร้านท้องอยากหักแพงเด้อ ธกสก็ได้ออมสินก็ได้
เขาบ่หักบ่
บ่หักหักบาทเดียวนี่แหละเท่านี้
และหมายเลขสุดท้ายนะคะได้หมายเลขหนึ่งค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน นางสุทธิสาสุนทรานุรักษ์นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
อ้าวรอ กำลัง
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ
กำลังเปิดไม้ลูกบอล
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับลูกแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะ เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน ทั้งหกหลักค่ะ
อ้าวเปิด เปิดเปิดเปิด
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เอาฟังมึงดู
เลขที่ออก เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด
ถึกตดอยู่
ฟังอีกครั้งนะคะ
หาหนึ่งเจ็ด
รางวัลที่หนึ่ง
หาหนึ่งเจ็ดถึกตดอยู่
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้า
ห้าหนึ่งเจ็ด
เออถึกตดร้อยหนึ่ง
ร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวน
เพียงในจานเขาวะครับผม
โอ้ยถึกตดตด
สองรางวัล
เขาเรียกตัว
เลขที่ถูก
เอา
แม่นบ่
รางวัลคือ
เลขตดงวดนี่
ห้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสามห้า
ห้าหนึ่งเจ็ด
จานให้เจ็ดหาหนึ่งแม่นบ่
หนึ่งหก
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งหกและเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งแปด
อ้าวดีใจครับ ผู้ใดติดตาม เลขจานนอนนาเด้อครับเด้อ
รางวัลที่หนึ่งที่สอง
ตัวเนี้ยก็ได้เลย
เราให้เจ็ดหาหนึ่ง
ที่สาม ที่สี่ที่ห้า
เลขออกหาหนึ่งเจ็ดครับผม
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ถึกตดถึกตดงวด
พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
มา สนับสนุนรางวัลรัฐบาลนะครับเด้อ
รางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่ออกรางวัลลูกยางให้
อ้าวถือว่าบ่ขาดทุนเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ขาดทุนบ่
ฟังอีกรางวัลละ
เออ
ขาดทุน
สองครั้งค่ะ
หนึ่งเจ็ดว่าได้ถือคำคน
เออ
โอ้
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อ่ารวมแล้วก็หมื่นแปดอยู่ดอกครับสัน ฮ่าฮ่า
สองพัน
เป็นจังไดเนาะพ่อใหญ่เนียงบักพร้าวสี่หน่วย
ไปจับถือโต๊ะได้ได้เท่าไหร่
เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสาม
จุกบ่บัดนี้ อืม
โอ้ย
อ่าให้ถามพ่อจารย์นะครับผมถามจังน้อยเนาะ เป็นจังไดเนี่ยพ่อจารย์
โอ้ย
เลขมันเข้าเป็นต้นเนาะ
เขาเป็นโต๊ดงวดนี่
แต่ว่าคาดว่าแฟน เอฟ ซี ผู้ติดตามสิถือกันหลายบ่ครับผม
โอ้ยก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เพราะว่าให้ไปเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์มันบอกเลขโต๊ดพอดีห้าหนึ่งเจ็ด
เอ้าเพราะว่า เพราะว่าจารย์ให้แค่สองหางเท่านั้น
ให้สองหาง
ก็แสดงว่าทุกคนพากันได้ตรวจกันเบิดเนาะ
ดัดโต๊ดอ่ะถือก็ถือโต๊ดอ่ะ
อืมเอายันเหนือยันใต้ใต้ยันเหนืออีสานอ้าว
อืม
บ่เสียใจนะครับเด้อ
ถือเกือบร้อยหนึ่ง
ถือว่าพ่อจานเพิ่นเฮ็ดเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
อ่าให้เต็มที่แล้ว
ก็ว่าศูนย์กับหนึ่งมันเลขตัวเดียวกันเขาจะจับจุดใดถือว่างถือก็ถือ
อ่า แต่ว่ามันสับตำแหน่งกันซื่อๆเนาะพ่อจานเนาะ
เออสับตำแหน่งกันไปซื้อ
อืม
แต่ว่าให้ถือมันถือสามตัวแต่ว่าเขาสับบ่ถือ สับเลขบ่ถือ
แต่ว่าจับเลขถูกเนาะ
เออก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาออกตัวเก่า <laughs> ก็ว่าเขาเฮ็ดเด็กเฮ็ดเดินหน้าบ่ได้เฮ็ดถอยหลังนะ
เออ โอ้เลขเจ็ดมาได้แท้เนาะ
มันก็จับจุด เจ็ดมาย่อเจ็ดมา
เออ แต่ว่าแต่ว่าสายวิ่งสายวิ่งบนหาเขาก็บ่ขาดทุนเนาะอาจารย์เนาะ
เจ็ดมาหามาหนึ่งมาศูนย์มา บ่ขาดทุนสายวิ่งหาก็วิ่งเจ็ดนะ
เอ้ามีมีผู้วิ่งเป็นหลายล้านก็มีบ่พ่ออาจารย์
ผู้วิ่งหาล้านหนึ่ง แต่ว่าผู้วิ่งเก้านี่สามล้าน
อืม
แต่ไปเขาเลขล่างเขาเจ้าก็จะวิ่งถึงบ่ถึงก็บ่ฮู้คือกัน
อาที่วิ่งบนล่างเนาะ
เออวิ่งบนล้านแต่ว่าวิ่งหานี่บนนี่
อย่างเดียว
ล้านเปอร์เซ็นต์
จากล้านก็เพิ่นวิ่ง
เพิ่งวิ่งล้านหนึ่งบ่
โอ้เพิ่นแจ้งมาแล้วเนาะ
<coughs> อาจารย์แง่อยู่อุดรโทรมาว่าวิ่งล้านหนึ่งเด้ออาจารย์
เออ
มันก็ได้ ตัวใดรับรู้กันวิ่งล้านหนึ่ง
เออ
เพิ่นก็สายวิ่งคือกัน
แต่ว่าเลขพ่อจานมันเข้าโตดเนาะ
เขาตรวจงวดนี่
โต๊ดได้เท่าไหร่ตุจัน
อืม
เพราะว่า มันตรวจก็เพราะว่างูปูแล้วกลับหนา
อืม
ถ้าเราเรียนไก่ไข่อยู่ เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่
เพิ่นมาแสดงให้เห็นบ่พ่อจาน
เพิ่นมาแสดงให้เห็นก็เลยว่าเพิ่นขอดเครื่องทางบ่ได้กลับ
แปลว่าเลขมันกลับ
เอองวดก่อนนี่เพิ่นเลียนขามไปเลยเลียนขามหน้าไปเลยงูตัวปูว่าบวก
อืม อืมอืมอืม
มันละปันคนละคือมะพร้าวสองหน่วยก็สิเท่าได้ซ้ำนั่นล่ะ
อืม
<laughs> บักพร้าวสี่หน่วยปั่นสองหน่วยได้ซ้ำนั่นละ
ได้พ่อหน่อย
ครับผมคือกัน
เอ้าพอเนียงเราสิบ่ได้ ลอตเตอรี่อยู่บ่ฮึมีบ่
บ่ฮู้คือกันลอตเตอรี่คือกัน
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งมัน
บ่เห็นเนาะ แต่ว่า
หาหนึ่งเก็ดมันออก
แต่ว่าโตดอาจสิได้เนาะ
โต๊ดอาจสิได้นำกันอยู่ดอกผู้นั่น
อ่า โอ้ปั่นกันไปแล้วโอ้ฝันแม่นพ่อเนียงก็ได้เอา
ปันกัน ปัน <laughs> คนละ
ได้บักพร้าวปั่นกันแล้วผู้ละ สี่หน่วยผู้ละสองหน่วยเอา
บ่ได้ปีนะไปสองหน่วย
อ่าถือว่า เอฟ ซี แฟน ของพ่อจานพ่อเนียงก็ดี
อืม
งวดนี้บ่ขาด
อืม
นะครับเด้อพากันได้โตดกันอยู่ดอก
มันออกหาหนึ่งเก็ดออกตัวเก้าตัวน่ะ
อ่า ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งได้คือเก่า
เลขออก เลขออกตัวเก้าวัดประถึกแล้ว
อืม นี่ครับมันเดินหน้ามันถือถ้ามันถอยหลังนี่ครับมันตัวเก่านี่มันก็อย่างนั้นนั่นอยู่
อืม อ่าหลังจาก คลิปนี้จบนะครับ ขอพ่อจาน เลขวิ่ง สองตัว
โอ้เอาเอาเอาไว้มือหลังก่อนไว้มือหลังก่อนก็ท่านคำนวณคักอยู่
สิบ บ่เอามื้อนี้ปล่อยทันทีเลยบ่พ่อจาน
ปล่อยบ่ได้ปล่อยบ่ได้ท่านได้คำนวณอยู่
อืม
เพราะว่าต้องคำนวณก่อนจักสองสามคืนก่อนแหม เดี๋ยวคำนวณ
ห้าหกเจ็ดถือว่าเลขพ่อเนียงปิ้นคือเก่าเนาะห้ากับเจ็ดมา
อืมปีเออ ก็เก็บมาก็
แต่ผู้ใดไปวิ่งเลขพ่อเนียงนี่วิ่งห้ากับวิ่งเจ็ด ได้ตังกันคือกันเห็นไหมครับ ผู้ใดไปรูดห้ากับรูดเจ็ดก็ได้ตังกันคือกัน ได้กันหมดนะครับ อ่าพ่อเนียงสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อว่าสั่งกำกับมา อ่าพ่อจานได้ไปแล้วนะครับ บ่ขาดทุนว่าท่านเพิ่นว่า
ซื้อหกสี่หกห้าเอาออกครับ
แต่ว่าคลิปที่นำเสนอไปก็ คงสิพากันได้หลายนะครับทุกๆทุกๆเจ้านะครับ ทุกๆทุกๆเจ้าที่ติดตามคงจะได้กันนะครับหนึ่งเจ็ดนี่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เลขออกตัวเก้า
ตามบ่ปิ่นไข่อยู่งวดนี่
อืม
เลขออกตัวเก้าเว้ย
ถ้ามันเจ็ดห้าหนึ่งไข่อยู่อันนี้มันกลับกันมันปิ่นขึ้นมา
เอามืออื่นปล่อยเลยเลข
เดี๋ยวมื้ออื่นก็
ตัววิ่งพอปล่อยก้อนหมูนี่มันดี
ให้คำนวณก่อนจะขึ้นก่อน
ดียังดี ดียังไงวะที่ครับมันดียังไงที่หมูที่บ่ได้ว่า
อืม
พี่เยี่ยมได้หลายปานใดล่ะ
ปล่อยน้ำหมู
<coughs> เลขผมบ่คือกับไผเลขผมเฮ็ดเองคำนวณ
หกเจ็ดห้าศูนย์
ฮะ
เอง
พี่เยี่ยมได้หลายปานใด
เลขคำนวณเองบ่ได้ว่าไปหาเลขไผมือหลอกดอกบ่ได้ฝันบ่ได้หยังแต่เขาคือเขาคำพลาดคือพลาดเลยพวกนี้
อืม
เจ็ดห้าศูนย์มัน
อ้าวผู้ใดโชคหมานก็มีเบอร์โทรพ่อจานก็โทรแจ้งได้นะครับเด้อ
หา เจ็ดหาหนึ่งวันจัน
เออ ให้พ่อจานได้ดีใจเฮ็ดนำเนี่ยแต่ว่าทางพ่อจานก็ได้ห้องมือไปแล้วลอตเตอรี่สองใบท้าย
อืม ห้องมือไว้แล้ว
อ่านเจ็ดศูนย์ก็ออกก็ถืออีกคำว่าออกเจ็ด
สามตัว แล้วก็ตัวโต๊ดอีกนะครับ
อืม
อืม
ออกเจ็ดหนึ่งตัวเก้าข่อยไว้
ได้ราคาดำน้าเพิ่นว่า <laughs> ยิ้มออกแล้วมื้อนี้เออโอ้ยงวดก่อนก็ได้เครื่องงวดนี้เพิ่นสิเอาหยังเพิ่นสิเอาไฟนอนน้าบ่
ค่าดำ ไฟนอนนางวด
อ้าวยังขาดแสงสว่างเด้อเอฟ
เออ
ซี ผู้ใดอั่นสงสารพ่อจันก็ได้
เออ เออถ่ายเบิ่งแต่งหน้าเนี่ยพุ่นเบิ่งสภาพแต่งหน้าโลด
เออ ไฟก็บ่มีอีหยังก็บ่มีอยู่มืดๆมิดๆแล้วว่าใต้เทียนใต้ตะเกียงไป
แต่ตะเกียง อืม
อ่า เอฟ ซี ผู้ใดเมตตาเอ็นดูก็โทรหาพ่อจานรถสิเป็นเจ้าภาพไฟให้เรา ได้คำนวณเลขคักๆนะ
อืม
เอออันนี้เขียนหนึ่งก็บ่เห็น
แล้วมันขึ้นกันไต
อืม
ตะเกียงคำนวณเลขให้
อืมจะได้คำนวณให้จะๆนะครับเอาคลิปหน้าผู้ใดขอมาก็ค่อยสิขออันหมายเลขพ่อจานให้ดอกครับ อืมสิปล่อยเลขวิ่งให้ไปซะก่อนกับพ่อเนียง
ลอตเตอรี่เจ้าไม่หา
นะครับ
ตัวใหญ่
อ้าวสำหรับคลิปนี้ปู่เยี่ยมก็ดีใจกับทุกคนทุกคนเด้อติดตามคลิปพ่อเนียงพ่อจานบ่ผิดหวังอีกนะครับ
ฮะ เบิ่งซื้อลอตเตอรี่จน ลอตเตอรี่เจ้าไม่
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละปู่เยี่ยมอำลาพาจากครับ สวัสดีครับผม
ลอตเตอรี่ไม่มีบ่